แต่มันตกใจ
จะมาตกเออ
เฮ้ยตกใจกันเองตายแล้วเกิดมาเป็นทำไมถึงมาเป็นโจรเนี่ย
โอ้โห
คิดดีหรือยัง
ประวัติแต่ก่อนเขาเป็นโจรมาเหมือนกัน
เคยเป็นโจรมาเหรอ
เออ
เล่าหน่อยเล่าหน่อยเล่าเบา
ไม่อยากจะเล่า
เล่าเบาๆเล่าเบาๆสามคดีเหรอ
เอาสามคดีเด็ดๆพอแล้ว เออ
เฮ้ย
จริงๆ
คดีแรกอ่ะ
คดีแรกเหรอ
อืม
หนีทหาร
อืม คดีที่สองอ่ะ คดีที่สอง
ถ้าบอกไปแล้วจะตกใจ
อุ้ย
ยังไม่ได้พูดเลย
เหรอ
เออ
ระวังด้วยระวังไหนคดีที่สอง
ฮะ
คดีที่สองอะไร
ขี้ในตู้โทรศัพท์
ขี้ในตู้โทรศัพท์มันอำมหิตตรงไหนเนี่ย
อุบาทไง
เหรอ
เออ
โดนจับเลย
เออคดีที่สามนี่
คดีที่ ที่สาม
หนักเลย
อะไร
ค่าแท็กซี่
โอ้โหคดีนี้โหดคดีนี้โหด
อืม
สมควรเป็นโจรฆ่าแท็กซี่ตายเลย ฆ่าแท็กซี่ตาย
ค่าแท็กซี่ยังไม่จ่าย มันตามล่าอยู่เดี๋ยวนี้เออ
ทำไมไม่จ่ายมันหรอ
เออ ลงก่อน
ทำมาเป็นพูดนี่คดีไม่ใช่ย่อย
ทำไม
เพิ่งออกจากคุก
ผมเพิ่งออกจากคุกทำไม
เมาแล้วข่มขืนแมว ควรไปทั้งร่างกาย
ไม่ต้องเล่าแล้ว
ไม่ต้องเล่าแล้ว
ทำไม
ขโมยสิเขาบอกว่าปาล์มสวนนี้ น้ำหนักดี
ทุย
ทำไมอ่ะ
นักเลงที่อะไรขโมยปาล์ม
<laughs> ขโมยสวนปาล์มไปปาล์มได้ราคานะเนี่ย
ฮะ
น้ำมันโอ้โหเขาบอกน้ำมันเปล่งเฮียเปล่ง
น้ำมัน
น้ำมันเยอะ
เฮ้ย
ปาล์มน้ำหนักดีกว่าสวนอื่นเลย
นาน
เขาบอกว่า สวนนี้ใช้อาหารเสริม
วันนี้ยกเลิกการขโมยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เจ้าที่แรง
ไหน
นี่
เจ้าที่เจ้าที่แรง เนาะขโมยปาล์มไหม วันนี้ทางสะดวก
ขโมยได้เลยใช่ไหม
ทางสะดวกขโมยได้
เลิก
เต็มที่
เต็มเหนียวเลย
จะแบกได้กี่ทลายแบกไปเลย
ปาล์มนี่นะ
ปาปาปามปาปามปามปาปามปาม้ไอ้
ปาล์ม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  ปาล์มปาล์มเอ ยมัวแต่ร้องเพลง
อะไรอ่ะ
ไปวะ
ขโมยปะขโมยปาล์มโอ้ยน้ำหนักดี
ไปเลย
อืมตัดเสร็จเรียบร้อยหมดก็สบายใจพรุ่งนี้จะได้ไปขายกันนะ
อืม ใช่แล้วแม่
ไปเงินมาแล้วจะพาลูกเสริมสวย
เอ้ย
เออ เออ โอ้ยลูก
โอ้ โอ้ my god โอ้ยโอ้ย
ทลายตรงนี้นี่ ที่ของใหญ่เริ่มเลยเนี่ยหายไปไหนหมดแล้วลูกโอ้ยตายแล้ว
แม่ โอ้ ย หมด หมดไม่ได้เสริมสวยแล้วแม่
งานแม่ก็เตรียมสิบแปดล้อมาแล้ว
โอ้ย
ตายเลยอย่างนี้โอ้โหจะทำมาหากินอะไรได้เนี่ยนึกออกแล้วลูก
โอ้ย ทำไงอะ
ไปแจ้งความดิ
แจ้งความ
เออไปแจ้งตำรวจเนี่ยให้ตำรวจไล่จับเลย ไม่กี่นาทีนี่เองไปลูกไปเออไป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 
เอาไปไป
ตำรวจท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลูกนั่ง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 
มาทำอะไรกันครับเนี่ย
ตำรวจครับ มันมาแจ้งความคุณตำรวจค่ะ
อ๋อ นึกว่ามาทำใบมรณบัตร ถ้าไปทำใบมรณบัตรต้องไปอำเภอนะครับ
ไปไปแม่
ค่ะต้องไปอำเภอ
เฮ้ย
เฮ้ย ยังไม่
ยัง ไม่ตายนะคุณตำรวจ
เนี่ยลูกสาวฉันค่ะเนี่ยอยู่กันสองคน
เออ ค่ะ
ทำไร่ปาล์มอยู่ที่สวนเนี่ยพอจะแกะมาอะไรก็เนี่ยตัดมากองไว้อะเตรียมที่จะขนไปขายค่ะคุณตำรวจ
เออ เออ ค่ะเออยัง
พอเตรียมเท่านั้นเองตอนเช้ามาหายหมดเลยค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงกดกดกดไลค์ให้หน่อย
อะอะไรนะ แม่แม่กดอะไรนะ
กดไลค์อะไรคะ
เนี่ย
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
กดไลค์ไลน์อ๋อ
อะไร ไลน์โอ้
เออ
เฮ้ย
นะ
อะไรลูกทำไมกดทำไมอ่ะ
เขาอะไรไลน์
แป๊บนึง
อืม
ส่งไลน์
ลูกมีไลน์กับเขาไหมลูก
มีแม่
ไหนล่ะ
นี่ไงแม่เต็มหลังเลยเนี่ย
อันนี้เพิ่งเริ่มแล้วลูก
โอ้
เออ
มาละ
คุณตำรวจคะไม่ใช่มาเล่นลงเล่นไลน์กันนะคะ
เออเดี๋ยว เดี๋ยว
เออ
อันนี้จะมาแจ้งความเรื่อง
เอ้าไหนล่ะคนแจ้งความไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่ค่ะ
อยู่
โอ้โห
อยู่มาแต่ก้มอยู่นั่นแหละ
ทำไมจอใหญ่จะปังหมดเลยเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจอขวางเอาใหม่อ่ะคุยกันมา
เออนี่อืม
แจ้งความว่ายังไงนะ
แจ้งความเรื่องปาล์มสวนปาล์มของดิฉันนะคะนี่
อืม
ค่ะ
ครับ
อยู่กันกับลูกสองคน
อืมเดี๋ยวนะ
อืม ฮะ
มาทำอะไรนะ
มาแจ้งความเรื่องปาล์มตัดเรียบร้อยหมดแล้วปาล์มเนี่ย
อืม
หาย
หายหมดเลยค่ะ
มาโรงพักมาแจ้งความ
ใช่
ค่ะ
คดี
ปาล์ม
คดีลักทรัพย์นี่แหละคดีลักปาล์มใช่ค่ะ
ลักทรัพย์ ปาล์มหายอะไรจะเดือดร้อนอะไรขนาดนั้น
โอ้โหจะไม่เดือดร้อนยังไงผลผลิตมันดีนะเนี่ยขนาดมา
อืม
อืม
อยู่บนต้นอยู่หรือมันร่วงมาแล้วเนี่ยราคาเนี่ยสูงมากเลยนะคะคุณตำรวจ
มันจะสักกี่บาทเอ
โอ้มันห้าบาทกว่าๆด้วยนะ
ง อืมห้าบาทเอง
ถ้า
ห้าบาทสิบสตางค์ห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์มันแพงขึ้นกว่าเดิมมากเลย
โอ้ เออ
ตอนนี้เนี่ย
อ๋อหมายความว่าหนึ่งทลาย
หนึ่งทลาย
อ่า
มันขายเป็นกิโล
ขายใช่ขายเป็น
กิโล
กิโลละเท่าไหร่
กิโลกิโลละห้าบาทสิบสตางค์
ถ้าอยู่ในทลาย
อยู่ในทลายใช่อยู่ในทลาย
ใช่
ห้าบาทถ้าทลายหนึ่งยี่สิบกิโล
โอ้โห
โอ้โหก็ผมก็ไม่สิคะ
แล้วแล้วหายไปกี่ทลาย
อันนี้ไม่ใช่ยี่สิบโลนะ โอ้โหขายโอ้โห
นี่กองเบลอเลยอ่ะ
เป็นตันเขาเรียกเป็นตันเลยนะ
อู้
โอ้
คะ
หนึ่งพันกิโล
มันเป็นหนึ่งตัน
เอ้านั่นแหละ
อู้
นี่น่ะคูณไปที่ห้าบาทจะกี่บาท
โหเดี๋ยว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 
ใช่แม่
เดี๋ยว แชร์ส
คูณเห็นเงินแล้วจะตกใจนะคะ
ไม่ได้คุณจะแชร์ status มีคนมาแจ้งความ
เจ๊ ว้าแล้วตำรวจจะแจ้งยังไงเนี่ยต้องแจ้งความมาสดๆแล้วเนี่ย
โอ้ย จะ
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคเอาจอไปไหน
ตำรวจชุดมา เนี่ยจออยู่
มันจะจอยอยู่โน่น
ไม่ต้องกดอย่างเดียวเลยค่ะ
เออเอาแจ้งความอ่ะเดี๋ยวนะก่อน
โอ้รีบรีบ เมื่อกี้ไม่กี่นาที
ก่อนอื่นถามก่อนชื่ออะไรครับ
อ๋อหนูชื่อวันเพ็ญค่ะ
วันเพ็ญนะครับนามสกุลครับ
อันนี้อันนี้อันนี้วันพระค่ะ
ว่า
อืมแม่ก็
นามสกุลเสริมสวย
อ่าที่บ้านทำอาชีพอะไรฮะ
อ่านี่ปลูกปาล์มค่ะ
ปลูกปาล์ม อ่าปลูกปาล์มนะครับแล้ว
ค่ะเรียบ
บามหาย
ปาล์มหาย
ใช่หายหมดเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เอางี้
ไปช่วยจับกุมให้หน่อยนะคะ
ผมอยากไปดูกับตัวเองว่าปาล์มจะใหญ่ขนาดไหนงั้นเราต้องต้องให้ทีมพิสูจน์หลักฐานไป
โอ้
ค่ะ
ดู
ไปดู
ที่เกิดเหตุ
ไปไป
อ่า
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ
ดูอ่ะไป ไปขอบคุณขอบคุณค่ะ
ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ